ขอกราบสวัสดีเช้าวันเสาร์ครับเพื่อนๆชาวไทยหัวใจโปเกมอนโกทุกท่านนะครับผมหายกันไป หลายวันพอสมควรนะครับขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับวันนี้ครับ รีบมาแต่เช้า8โมงครับไม่เช้าเท่าไหร่แล้วครับผิดเวลาของผมอยู่พอสมควรนะครับ กล่องครับกล่อง7วันอีกแล้วครับผมของเดือน อะไรวะเนี่ยเดือนกุมภาพันธ์นะครับผมวันนี้วันศุกร์แล้วนะครับสุขหันษาสุขเฮฮาสุขสนุกสนานกันขอให้ทุกท่าน มีความสุขนะไปเรื่อยเลยผมนะ โอ้มี quest นะครับ ค้างไว้เต็มเลยครับผมตั้งแต่นะครับวันที่นู่นนะครับ30เดือน1นู่นนะ <laughs> ไม่ได้เปิดสแตมเนี่ยนะครับไม่ได้เปิด quest ตั้งหลายวันเลยนะครับผมเรามาเก็บ quest กันดีกว่าครับเพื่อที่จะเปิดกล่อง7วันมาลุ้น shiny เจ้าเนียสเปอร์กันครับเนียสเปอร์นะ <laughs> ใช่หรือเปล่าครับเขาเรียกอย่างนี้หรือเปล่านะโอ้โหเอามีหิน mega ครับของเจ้าสิงห์ครับสิงห์เขียวนะครับผมมันชื่ออะไรไม่รู้นะเก็บก่อนแล้วกันครับผม โอเคครับนี่ครับได้หิน mega แล้วครับของโลโวนใช่ไหมมันชื่อโลโวนเหรอ <laughs> เอาแล้วครับเก็บไปก่อนครับหิน mega เล็กๆน้อยๆนะครับทำ quest ไปเดี๋ยวเราก็วิวัฒนาการร่าง mega ได้นะครับแม้เราจะไม่ได้ตีบอส mega เก็บ หินนะครับผมโอ้โหอะ มาดูกันครับว่าจะเป็น shiny หรือเปล่าครับ 2,000 Stardust ครับ1หินอินชูนะครับ แล้วก็ยังครับยังโปเกมอนปรากฏตัวแล้วมาดูกันครับว่าจะไปโอ้โหเนียสเปอร์สีม่วงมาเลยครับผมโอ้โหตัวสีชมพูไปไหนครับไม่เป็นไรครับ เนียสเปอร์ในกล่อง7วันกล่องแรกของผมครับในเดือนกุมภาพันธ์ครับแหม เอาละครับเนียสเปอร์มา ยังไม่ได้วิวัฒนาการร่างของเจ้าเนียสเปอร์เลยนะครับผมดูเหมือน candy จะไม่มีเสียด้วยนะครับ โอ้โห 8:21 นาทีแล้วครับวันนี้แวะมาถือว่าเป็นการคั่นโฆษณาก่อนแล้วกันครับ2ดาวเข้าไปอีกครับเนียสเปอร์ตัวนี้ครับผม <laughs> ไม่เป็นไรครับผมมี24 candy ครับแล้วเดี๋ยวเราไปวิวัฒนาการร่างเจ้าเนียสเปอร์กันนะครับ วันไหนก็ไม่รู้นะ <laughs> ตอนนี้มี24 candy อยู่เลยนะครับผมแล้วก็ยังคงตามหา shiny กันไปแล้วกันนะครับขอให้เพื่อนๆเปิดกล่อง7วันโชคดีกันด้วยนะครับเหมือนจะออกง่ายด้วยนะ เพื่อนๆในกลุ่มเจอกันหลายตัวแล้วด้วยไม่แน่ใจว่าเจอจากกล่องหรือว่าเจอจาก quest นะครับผมไปลองเก็บ quest กันดูได้นะครับน่าจะมีนะมี quest มีบอสแล้วก็มีกล่อง7วันนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับขอลาไปก่อนครับกับเจ้าเนียสเปอร์นะครับตัวนี้แต่เดี๋ยวจะดูก่อนครับว่าเรามีกี่ตัวครับผม เนียสเปอร์ครับมีอยู่ 3 ตัวนะเอาละครับผมมีลุ้นครับตัวนี้ 692 เมื่อนานมาแล้วครับ 3 ดาวตัวเดียวนะ <laughs> สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับต้องลาไปก่อนกับเจ้าเนียสเปอร์ทั้ง 3 ตัวนี้ครับผม สวัสดีครับ